สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้วันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับลูกค้าครับคันนี้เป็นคันที่ สาม แล้วนะครับประจำวันนี้นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเป็น Honda Civic เอส ดี นะครับเป็นปี สองพันเจ็ด นะครับลูกค้าปีสูงมากๆเลยนะครับลูกค้าปีสูงมากๆแล้วได้เป็นตัวท็อปของรุ่นด้วยนะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับรถบ้านสภาพเดิมๆนะครับไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะฮะลูกค้าครับคันนี้ผมขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยว่าผมขายถูกกว่าหน้าเต็นท์ทั่วไปนะครับ ในโคราชเนี่ยผมขออนุญาตนะครับในโคราชเนี่ยผมเช็คราคาหมดแล้วนะครับผมขายถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนนะครับราคาเนี่ยลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้แน่นอนนะครับลูกค้าครับนะแสนกลางๆนะครับกับรถยนต์คันนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำพาลูกค้านะครับเข้ามารับชมการรีวิวนะครับเรื่องของสีนะครับลูกค้าเรื่องของสีผมให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีสวยมากๆเลยนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่ซีดไม่ด้านนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับลูกค้านะฮะ มาต่อกันด้วยเรื่องของยางกับแม็กครับลูกค้ายางกับแม็กนะครับลูกค้าแม็กลูกค้าจะได้เป็นขอบสิบอ่าเดี๋ยวนะผมดูให้สิบเจ็ดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ได้อ่าจะได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับลูกค้าระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับหยุดเบรกหยุดรถได้ดั่งใจด้วยระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ อ่าเดี๋ยวขอบยางเดี๋ยวผมไปดูล้อหลังให้นะครับล้อหน้าไม่ได้ไม่ได้เขียนมานะฮะ ยางสภาพดีทั้งสี่เส้นเลยนะครับลูกค้ารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ นะฮะโอเคมาไล่มาครับ ไล่มาชมด้านข้างซ้ายครับ สวยๆเลยนะฮะลูกค้า ราคาลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้แน่นอนนะครับลูกค้า นะครับรถสวยๆนะครับผมรถพร้อมใช้งานนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับลูกค้า นะฮะ ตัวนี้ขอบสิบเจ็ดนะครับลูกค้า นะครับผม สวยๆเลยดิสเบรกสี่ล้ออ่ะขอบสิบแปดลูกค้าขออนุญาตนะครับขอบสิบแปดเจอแล้วนะครับผม ตัวนี้ขอบสิบแปดนะครับยางสภาพดีทั้งสี่เส้นนะครับผมล้อแม็กสวยๆหล่อๆอย่างนี้นะครับจะมีตำหนิบ้างนะครับเรื่องของล้อแม็กนะครับนะฮะ ให้ลูกค้าได้เห็นถึงความเดิมๆนะครับ นะครับนี่เลย เรื่องของสีสันสวยงามเลยนะครับผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะลูกค้า นะครับ อ่าต่อไปไล่ไปชมบรรยากาศฝั่งขวากันนะครับ นี่ครับลูกค้า รถบ้านแท้นะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะฮะลูกค้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด วีเทค ด้วยนะครับผม เครื่องเนี่ยอัตราการเร่งบอกได้เลยว่าโอ้โหเหยียบปุ๊บ พุ่งปั๊บเลยนะครับลูกค้า สั่งได้ดั่งใจนะฮะตัวนี้นะครับถ้าใครที่จะคิดมาแข่งมาลองกับอ่า Honda คันนี้นะครับผมต้อง รถท่านนี้ต้องต้องแรงพอสมควรนะครับเพราะว่าอัตราการเร่งเขาดีมากๆเลยนะครับตอบสนองดีมากๆเลยนะครับผม นะฮะ เรื่องของสีนะครับผมสรุปให้เลยนะครับลูกค้าเรื่องของสีสันตัวรถนะครับผมให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะลูกค้านะฮะ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้น้ำมันเครื่องใหม่นะครับลูกค้าน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่น้ำมันเบรกเอ่อน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่น้ำมันออโต้เปลี่ยนใหม่นะครับ ผ้าเบรก เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผ้าผ้าเบรกผ้าเบรกเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้งสี่ล้อเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ฟิล์มเนี่ยติดให้ใหม่นะครับลูกค้านะครับผมคุ้มค่ามากๆนะลูกค้านะ รถพร้อมใช้งานด้วยนะครับเอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดด้วยนะฮะลูกค้าที่น่ารักครับผมโอเคเรื่องของสีภายนอกนะครับผมผ่านพ้นกันไปครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าเข้าไปชมข้างในกันบ้างครับข้างในของตัวรถนะครับผม นะฮะภาษีนู่นเลยลูกค้า <coughs> วันที่ห้าตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับภาษีไม่ขาดนะครับใช้กันยาวๆเลยนะครับ โอเคครับเรื่องของภายนอกเราผ่านพ้นกันไปนะครับ เป็นไงฮะลูกค้าสวยไหมครับผมสวยมากๆนะฮะสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะครับผมสเกิร์ตหลังนะครับสวยงามและลงตัวมากๆนะฮะลูกค้าโอเค <coughs> ขอไปครับ มาชม ด้านในกันต่อครับลูกค้าด้านในนะครับเริ่มต้นกันด้วยประตูหน้าฝั่งซ้ายครับมากันเลยครับ แผงประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับลูกค้า สวยๆเลยนะครับสภาพดีระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับกระจกไฟฟ้า ขึ้นลงครบเลยนะครับทั้งสี่บานเลยนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะฮะลูกค้าเป็นเบาะหนังเบาะแท้นะครับเบาะหนังเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับลูกค้านะครับผม นี่เลยครับ ตัวนี้จะได้เป็นระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ Airbag หรือว่า <coughs> ถุงลมนิรภัยนะครับฝั่งคนขับนะฮะลูกค้า ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้นั่งโดยสารฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ครับ เอส อาร์ เอส นะครับผม Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยนั่นเองนะครับ ต่อกันด้วย Body Console ข้างหน้าครับสวย หรูหราเลยทีเดียวนะครับลูกค้านะครับเครื่องเสียงใช้งานได้ครบปกตินะครับเครื่องเสียงเดิมนะครับเดิมๆจากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับลูกค้านะครับสามารถ เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับ ซี ดี ได้นะครับผมนะครับ เรื่องของระบบแอร์ไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้าเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับเย็นจนหนาวกันเลยทีเดียวนะครับโอเคข้างหน้าผ่านไปครับ ต่อไปเรามาชมประตูหลังนะครับลูกค้านะฮะประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมทีละช็อตทีละขั้นตอนนะครับ <coughs> มากันเลยครับลูกค้าที่น่ารักนะครับอ้อผ้าชามัวผมลืมเก็บลงนะครับต้องเอ่อขออภัยนะครับลูกค้า มากันเลยครับตัวนี้ปี ได้ปีโดยนะลูกค้าปีศูนย์เจ็ดนะครับผมปีสองพันเจ็ดเลยนะครับปีสูงมากๆเลยนะครับ นะครับ รถพร้อมใช้งานนะลูกค้านะพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเอาไปไม่ต้องซ่อมนะฮะไม่ต้องซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ เบาะหนังมาในโทนโทนสีครีมนะครับลูกค้าสวยงามและลงตัวมากๆเลยนะครับ ข้างในสวยหรูหราเลยทีเดียวนะครับลูกค้านะฮะ ผมโดยโดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะทรงนะครับ ทรงเขาสวยมากลูกค้า ทรงสวยดูดีดูเท่นะฮะลูกค้านะครับผม นี่ครับมีสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตด้านหลังสเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ลงตัวมากๆเลยนะครับแล้วได้ล้อแม็กด้วยลูกค้า นะฮะ ราคาเนี่ยแสนกลางๆลูกค้า ไม่ถึงแสนกลางด้วยซ้ำไปนะฮะ ผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้านะครับ ถือว่าแบ่งปันกันเลยนะครับลูกค้ารถสภาพดีๆอย่างนี้นะฮะ นะครับ <coughs> โอเค มาชมด้านในฝั่งคนขับกันต่อครับเริ่มต้นกันด้วย ประตูหลังฝั่งขวาครับมากันเลยนะครับ นะครับแผงประตูนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปแทบจะทั้งหมดเลยนะครับครับสวยงามนะครับลูกค้า นะครับ ปึ๊บ ทีละ ช็อตนะครับ เบาะหนังสภาพดีไม่มีฉีกขาดนะครับย้ำว่าเป็นหนังแท้หนังเดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับคุณลูกค้าที่น่ารักครับผม ต่อก็ด้วย <coughs> ฝั่งคนขับครับ แผงประตูฝั่งคนขับครับนี่เลยครับลูกค้า นี่ครับผม สวยงามและจับใจคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ นี่เลยครับเบาะคนขับจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะฮะลูกค้านะ นะฮะอันนี้ให้เห็นถึงความชัดเจนนะครับลูกค้า ผมบอกแล้วนะครับว่าซื้อรถกับ โบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองเนี่ยจะได้รับความชัดเจนค่อนข้างสูงนะครับลูกค้านะฮะ <coughs> อ่าผมจะขออนุญาตเปิดหัวเปิดท้ายนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมทีละขั้นตอนนะครับอ่าตัวนี้ฝากระโปรงหลังจะงัดขึ้นนะครับฝาน้ำมันจะกดลงนะครับฝากระโปรงหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคมา ปึ๊บ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับลูกค้ารีโมทจากศูนย์นะครับใช้งานได้ครบปกตินะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู อันนี้ล็อกไปแล้วนะครับลูกค้าล็อกแล้วนะครับเปิดไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับต่อไปนะครับผมจะเปิดปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เป็นกุญแจรีโมทเดิมแท้จากศูนย์นะครับลูกค้าโอเค มาชมด้านหลังกันต่อครับ มากันเลยนะครับมาลุ้นกันนะครับว่า ลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองลูกค้าจังหวัดไหนจะได้เป็นเจ้าของ Honda Civic เอฟ ดี คันนี้นะครับลูกค้านะครับ นี่เลยครับผมสวยงามสวยงามครับ วันนี้ลง Nissan Neo คันแรกสีดำนะครับตอนนี้ติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ ไว้วางใจนะครับผมมอบความไว้วางใจให้กับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ โอเคครับเรื่องของยางอะไหล่คันนี้มีครบนะครับลูกค้ามียางอะไหล่ให้ครบๆเลยนะครับผมโอเค ต่อไปผมจะพาลูกค้าไปชม บรรยากาศภายในห้องเครื่องกันบ้างครับลูกค้ามากันเลยนะครับ มากันเลยนะครับอย่าลืมนะลูกค้านะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับ ผ้าเบรกใหม่ทั้งสี่ล้อนะครับฟิล์มใหม่รอบคันนะครับโอ้โหเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดลูกค้าซื้อไปเอาไปใช้งานกันได้เลยเอาไปขับหล่อๆเอาไปขับเท่ๆเอาไปขับสวยๆเลยนะฮะ นะฮะลูกค้าย้ำว่าผมขายถูกกว่าราคาเต็นท์ในโคราชนะครับผมถูกกว่าแน่นอนนะครับ กับ Honda Civic FD คันนี้นะครับมากันเลยครับชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องกันต่อครับ ฟืบขออนุญาตค้ำฝากระโปรงสักครู่เดียวนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับลูกค้าแผ่นสติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับลูกค้า นี่ครับผม ต่อกันด้วยห้องเครื่องครับชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องครับผม นะครับรถเดิมๆนะครับย้ำว่ารถเดิมๆไม่เคยชนนะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC ด้วยนะครับลูกค้าเครื่องยนต์ VTEC หนึ่งจุดแปด นะครับโอเค ลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องกันครับลูกค้า มาเลยครับ สตาร์ทเครื่องฟังเสียงนะครับ ขออนุญาตเปิดประตูครับ นี่เลย เสียบปุ๊บจะมีเสียงตึ๊ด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 เสียงเหมือนนาฬิกานะฮะ เรียบร้อยนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวนะครับชึ่งเดียวติดไปเลยนะครับ อ่ะขออนุญาตนั่งในรถสักครู่เดียวนะครับเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ปุ่ม เอ ซี อย่าลืมกดนะลูกค้านะถ้าลืมกดตรงนี้ถ้าไฟเขียวตรงนี้ไม่ขึ้นแอร์จะไม่เย็นนะครับต้องกดให้ไฟมันขึ้นนะครับ ฟึบนะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับเราสามารถที่จะปรับ ตามความต้องการของเราได้นะครับผมนะครับเราหนาวขนาดไหนเราร้อนขนาดไหนเราสามารถ เลือกปรับอุณหภูมิตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับลูกค้าครับผมโอเคผมจะปรับไว้ที่ระดับมาตรฐานครึ่งหนึ่งนะครับ มาต่อกันด้วยความหรูหราที่อยู่บนหน้าปัดบนเรือนไมล์ครับลูกค้า นี่ครับตัวนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น แปดร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับผมลูกค้าณปัจจุบันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอบเครื่องนะครับรอบเครื่องอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็จะมีไฟโชว์ตำแหน่งเกียร์นะครับเวลาที่เราเข้าเกียร์แต่ละเกียร์นะครับ และก็ ต่อกันด้วยความเร็วตรงนู้นนะครับลูกค้าเห็นไหมเขาจะแยกส่วนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าพวงมาลัยนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นความร้อนนะครับเกจความร้อนขีดความร้อนจะอยู่ประมาณ ประมาณไม่ถึงครึ่งนะครับไม่ถึงรูปของธงธงนะครับ ธงตรงนี้นะครับลูกค้านี่ครับ จะอยู่ไม่ถึงนะครับเหลือประมาณขีดหนึ่งนะครับนี่คือระดับปกตินะครับต่อมาด้วยเลขศูนย์ เลขศูนย์เนี่ยเมื่อเวลาเราที่เราขับเคลื่อนรถไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วนะครับผมจะลองเพิ่มผมจะลองเอ่อเคลื่อนไหวให้ลูกค้าดูนะครับ ซึ่งผมว่าเขาออกแบบได้ลงตัวนะครับลูกค้านี่ครับ ผมไหลรถไปแล้วลูกค้านี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณนี้ลูกค้านะฮะประมาณนี้ขออนุญาตจอดก่อนครับปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วก็ต่อมาด้วยฝั่งขวาสุดนะครับจะเป็น ปุ่มแสดงนะครับ ขีดสัญลักษณ์ของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเติมเข้าไปนะครับนะครับ ว่าเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับข้างในก็นี่ก็คือหรูหรามากลูกค้าหรูหรามากๆเลยนะครับ ผมว่าทัศนวิสัยในการมองเห็นในการขับขี่ของ Honda Civic FD นะครับผมว่าเขาออกแบบมาดีมากๆเลยนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนมากๆแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะครับลูกค้าดูข้างหน้าได้นะครับออกแบบมาได้แบบลงตัวมากๆนะ ไม่รู้ว่าลูกค้าท่านอื่นจะมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับ Honda FD นะครับแต่ความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่าโอเคมากๆเลยนะครับ โอเคมากๆลงตัวมากๆเลยครับไหนจะตำแหน่งเกียร์ก็พอดีมือนะครับจับเลื่อนได้ถนัดนะครับ ครับเบรกมือก็จะอยู่ตรงนี้นะครับไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกอย่างโอเคมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับสามารถที่จะเพิ่มเสียงปรับเสียงได้ตรงนี้นะครับ นะครับผม ไม่รู้ปรับได้ไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะลองดู ฟึบ อ่าตรงนี้ใช้ไม่ได้นะลูกค้านะ ถ้าอยากใช้ได้ก็ให้ช่างจูนระบบให้นะครับ โอเคแต่เครื่องเสียงใช้งานได้ครบปกตินะครับลูกค้า นะครับ โอเคตอนนี้ผมก็คือใส่แผ่นซีดีไว้อยู่นะครับ โอเคครับขออนุญาตปิดเครื่องเสียงก่อน ต่อไปครับเราไปรับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องโอ้โหเครื่องลูกค้าไม่ต้องห่วงครับเครื่องดีอยู่แล้วครับเครื่องดีมากๆด้วยนะครับ เครื่องนี้เงียบกริบเลยนะฮะลูกค้า สมกับราคาแสนกว่าบาทนะครับลูกค้าครับ เหมาะสมแน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ นะฮะนี่เลยเครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับไม่มีสะดุดนะครับผม นี่เลยครับผม เครื่องยนต์ VTEC หนึ่งจุดแปด นะฮะ เออ ต่อไปผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะลูกค้านะ ปึ๊บ นี่เลยครับเครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันแม้แต่นิดเดียว เครื่องดีมากๆนะฮะลูกค้าไม่พ่นไม่ไอไม่ควันแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ นี่เลยครับผมเครื่องยนต์เดินเรียบๆครับไม่มีสะดุดนะครับ ท่านใดได้ไปนะครับลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ กับรถยนต์คุณภาพคันนี้นะครับโอเค เรียบร้อยครับลูกค้านะครับนี่ก็คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Honda Civic FD นะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับปีสูงมากๆเลยนะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับภายในสวยมากมายนะครับสวยแบบอลังการเลยนะครับสวยหรูหราดูดีดูมีระดับเลยนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนที่อยู่ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะได้เป็นของเดิมของแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับเบาะก็เป็นเบาะแท้นะครับผมเครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับ นะฮะ โอเคครับลูกค้าครับนี่ก็คือการรีวิวถ่ายคลิปครับ Honda Civic FD นะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ โทรเข้ามาได้ตลอดนะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมขอพิกัดขอ location วิดีโอคอลดูรถสดๆได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ ลูกค้าครับ คันนี้นะครับ ขออนุญาตย้ำอีกสักหนึ่งรอบนะครับ น้ำมันเครื่องใหม่ น้ำมันเกียร์ใหม่ น้ำมันเกียร์ออโต้ใหม่นะครับ ผ้าเบรกเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ ล้อนะครับ และก็ ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับ เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดรถพร้อมใช้งาน ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยติดตั้งแก๊ส คันนี้ลูกค้าครับ ผมเปิดขออนุญาตเปิดในราคาที่ต่ำกว่าเต็นท์แน่นอนนะครับ ลูกค้าจะสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้า กับรถยนต์ปี สองพันเจ็ด นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ย้ำว่าสภาพสวยๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานด้วยนะครับ สนใจนะครับลูกค้าโทรเข้ามาหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมารับไม่ใช่ปัญหานะครับ อยู่จังหวัดไหน ก็แล้วแต่ครับ ผมจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับลูกค้าครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทุกท่านได้เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปคันนี้นะครับ แล้วก็คันก่อนๆด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มอบความไว้วางใจให้กับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมโบนะครับ พร้อมกับ Honda Civic FD คันนี้นะครับ ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณจากใจจริงนะครับ เอาไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป และก็คันต่อไปนะครับ วันนี้ผมโบพร้อมกับรถเก๋งสวยๆคันนี้นะครับ ขออนุญาต กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไปก่อนแล้วครับ